ดีนะคะทุกคนแล้วก็อีกช่องซันนี่เช่นเคย สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสามสิ่งพวกนี้เลยนะคะ นี่คือกระเป๋าตังค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งใส่แมสได้กับใส่ตังได้นะคะนี่ก็จะเป็นแว่นนะคะอ่าเราจะไปเริ่มทำกันเลย ก่อนแรกนะคะ เราให้เอากระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษแผ่นแบบสมุดแบบนี้ก็ได้นะคะ เริ่มเลย ให้เอาปลายชี้ข้างบนนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นเลย แบบนี้นะคะ ขึ้นประมาณนี้ก็รีดค่ะ อ่า พอรีดเสร็จเราก็เอามุมนี้ทับเข้ามาแบบนี้นะคะ อย่างนี้ อึ๊บ เออ อย่างนี้แหละ นะคะ ก็จะเป็นเศษประมาณนี้ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะเปิดขึ้น เปิดออกให้หมดเลยค่ะ พอเปิดออกให้หมดแล้ว เราก็เอาอันนี้ขึ้นไปชี้ข้างบนนะคะ เอาเอ่อระยะภูเขานี่มันเป็นภูเขาสองลูกแบบนี้ระยะแล้วแต่เลยค่ะว่าจะเอาระยะไหน แต่เราขอเป็นระยะนี้นะคะ พอทำเสร็จนะคะ เราก็จะเอาเป็นอันนี้ขึ้นอันนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะ เราจะหาเอาของมาตั้งก่อนนะ ปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเป็นภูเขาสองลูกแบบนี้ เราจับห้ามให้กระดาษขยับแบบขึ้นไปอย่างนั้นนะคะ เราต้องแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้ ห้ามให้กระดาษขยับนะคะ พับเท่าไหนก็ได้ค่ะที่เราจะพับได้นะคะ ประมาณนี้อ่า
สิ่งของเขาต้องตามกฎบังคับ
อ่าพอได้เสร็จแล้วก็เอานี้ขึ้นไปนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะมาแล้วเราก็จะเอาอันนี้พับส้นขึ้นใช่ไหมแล้วก็เอาอันนี้พับขึ้นอีกนะคะ
ช่วยหน่อยได้ไหมอะไร
นี่แล้วเราก็เอาพับขึ้นอีก
แบบเธอดีใจ
แล้วแต่เอาความขนาดเลยนะคะ
ฉันโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์
พอเสร็จแล้วก็พับเอ่อตรงนี้นะคะ
บรรยากาศอย่างนี้นึกถึงตอนที่เราไปล่าเห็ดกันที่หิมาลัย
แล้วเราก็หักแว่นตามขนาดที่ เราใส่ได้เลย
ช่างประปาเหรอ
อดีต มันทิ้งรอยไว้ มุ่งไปทางนี้
นี่ค่ะ แว่นของเรา นี่ค่ะ นะคะก็แว่นก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อย แล้วก็จะเอาอันอื่นกันเลยไป ปุ๊บ แล้วก็เอากระดาษอันนี้มานะคะ เออ เราเอามาเสร็จแล้วใช่ไหม
ยาวเนี่ย
แล้วก็พับขึ้นอย่างนี้เลย อ่าพอเราพับแบบนี้แล้วเราก็เอาพับอันนี้ ลงมาแบบนี้ พับเลย อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ เราพับมาแบบนี้เลยใช่ไหมแล้วก็ เอาด้านนี้พับเข้ามาแบบนี้ พับเสร็จแล้วก็เอา อันนี้ เออ ก็เป็นพับเป็นแบบนี้นะคะ สองข้าง
แล้วหายพูดถึงเราหรือเปล่า ไม่นะ ไม่แน่ใจเว้น
เสร็จแล้วเราก็ จับกลางออก
อยากแสดงออกว่าชอบแต่ต้องว่าเพราะผู้หญิงน่ะสัมผัสได้ถึงของตายตั้งแต่ระยะไก่โห
นะคะ จับกลางออกเลย
คนพวกนั้นไปไหนกันเหรอคะ
ออกจากเขตสงวน พระครูฮิราโนชิกลับมา
กลาง
ทีนี้พระจันทร์เต็มดวง
ปึ๊บ
พลังของมันจะแกร่งกว่าปกติ
ให้มันเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ทำสองข้างเลย
หนีไปไกลแล้วล่ะตัวฉันไม่ให้เธอแล้ว แค่หนึ่งในพรสวรรค์น่ะ
อ่า
ไม่อยากพูดถึง
พอได้แบบนี้เราก็
แต่มันก็เป็นแบบนี้แหละ
กดเข้าไป
เป็นยอดมนุษย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว
เพราะอย่างนี้เราก็กลับด้านนี้มาแป๊บนึงนะ
ก็ไม่มีอะไรมาก
อ่าพอได้แบบนี้เราก็กลับด้านนี้มา เราก็เอาอันเนี้ยมาชนกับขอบตรงกลางอะตรงเนี้ยทุกคน เนี่ยเอาข้างนี้มาชนกับตรงนี้แป๊บนึงนะ มาชนกับตรงนี้นะคะทำทั้งสองด้านเลย
ได้ไหม ที่เกาหลังเธ ด้วยนิ้วฉันเนี่ยนะ
ปึ๊บ
เฮ้ยฉันยอมเล็บหลุดหมดก็ยังดีกว่า
นะคะ
เดน หน้าเธอดูหรอเหรอ
ก็ได้ประมาณนี้แล้วเราก็ เอาอ่าไอ้นี่ลงมา
ก็หมอยัง บอกว่าหน้าเธอสวยขึ้น
ประมาณเนี่ยเราได้แบบนี้แล้วก็อันนี้ลงมานะคะ
เดน ไม่รู้
อันนี้ลงมาเลย
ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ตัวเธอหรอกเหรอ
ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นนะคะ แล้วเราก็วาดรูปอะไรก็ได้ ตรงนี้เลย นี่ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเราลืมแล้วว่ามันทำยังไง เดี๋ยวเรา อี พี ต่อไปเรามาหาวิธีทำให้นะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ